ลุงผมถามแหน่จุดประสงค์หยังคือสับบักหุ่ง เอ้า
มันบ้านบ้าน
ขูดก็มี
ขูด
ขูดก็มีเดะ
ขูดเส้นมันตำแล้วเส้นมัน
แม่นบ่
แข็ง อันนี้เอาก็แบบบ้านนอกแบบเถียงนาเรา
อ๋อ แม่นบ่
อือ
สับเอา
แม่น
ยำเอาเนาะบ้านเราเนาะ
ยำยำ อือ
คันภาษาไทยเขาเรียกว่าสับเอา
แม่น
Wow.
ก่อนที่จะรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเด็กบ้านนอกเพื่อให้เป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
โดยมีพระนางแก้วเกียงยา
ลุงผมถามแหน่จุดประสงค์หยังคือสับบักหุ่ง เอ้า
มันบ้านบ้าน
ขูดก็มี
ขูด
ขูดก็มีเดะ
ขูดเส้นมันตำแล้วเส้นมัน
แม่นบ่
แข็ง อันนี้เอาก็แบบบ้านนอกแบบเถียงนาเรา
อ๋อ แม่นบ่
อือ
สับเอา
แม่น
ยำเอาเนาะบ้านเราเนาะ
ยำยำ อือ
คันภาษาไทยเขาเรียกว่าสับเอา
แม่น
คือท้าวอุ่นเมือง
เส้นสับ
นี่นะ มันมีจุดประสงค์อยู่เดะพ่อแม่พี่น้อง
อือ
บ่แม่นว่าเพิ่นสินั่นเดะ
มันสิแซ่บกว่ากัน
เวลาตำ เวลาตำ เวลาหยังบ่ลุงมันสิแซ่บกว่ากันบ่
แม่นแซ่บกว่ากัน
เหสีก็สิ้น
อ๋อ
คันขูดนี่
มันมีจุดประสงค์อยู่
คันขูดเส้น
อืม
จั่งใดบุล่ะมันบ่คือกัน อันนี้มันของแท้
ของแท้อีหลีหว่า
ของแท้
เจ้านี่คล่องอีหลีหว่ามือเจ้านี่
ของแท้
นี่เส้นบักหุ่งนี่ นี่นี่นี่เส้นแบบนี้เลย
ของแท้อยู่ทุ่งนา <laughs> นี่แหละของแท้อยู่ทุ่งนา
มันจั่งแซ่บ
แม่น
เรื่องของเรื่อง
อือ
อันมีดขูดมีดหยังสำเร็จรูปก็มี บ่เอา
บ่เอา
เอาแบบโบราณครับ
แบบโบราณ
อีสานขนานแท้ นี่ล่ะที่มา ที่มาที่ไปของตำบักหุ่งเป็นหยังคือแซ่บ
นี่
เพิ่นสับเอง
นี่มันยังทันสมัยตั่ว สมัยแต่กี้เปลือกหอยแกบกี้
โอ้ เปียกหอยบ่ลุง
หอย อา หอยที่เอาเนี่ย
อืม
ที่เราเอามาฝนฝนฝนเปลือกเปลือกใหญ่ใหญ่มันน่ะ
อา
อันเดียวกันเลยจ้ะนี่แบบเดียวกันเลย
โอ้ย
คือกันเลย
คือกันเลย
นี่แหละซอยบาง
แต่สมัยบ่ทันได้มีมีดเนาะ
แม่น
เว้าย้อนไปหลายปีเดะพ่อแม่พี่น้องบ่แม่นเว้า
เออ
เว้าย้อนสี่สิบห้าสิบปีเดะ
เปลือกหอยแกบกี้
พู้นแหล้วย้อนไปหกสิบปีพู้นแหล้ว
เปลือกหอยแกบกี้แหล้ว
ได้เงินผู้เฒ่าพู้นแหล้ว
<laughs>
เว้าย้อนไป <laughs> นี่นี่ โอ้ย ของข้างใน สับ สับมันจั่งแซ่บ
แม่น
เจ้าผู้ครองนคร